สวัสดีครับ พบช่องมานิตย์บ้านนาครับทุกคน มื้อนี้สิพาพี่น้องมาหาเห็ดครับ ตอนนี้พ้อไว้แล้วแตกหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับ แตกงามงาม แต่ว่าเฮาก็มีอุปสรรคอยู่ครับมื้อนี้ ฝนเริ่มจะตกครับ ฟ้าฮ้องแล้ว ต้องฟ้าวหานะครับ แตกนี่แตกงามงามครับ สองดอกครับ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างกันแท้หม่องเก่าครับ มาเอาก่อน อากาศเริ่ม ดินเริ่มแห้งครับทุกคน หายากแล้วครับตอนนี้ เอ๊ะ มาพ้อแตกเห็ดเผาะหนังครับทุกคน นี่ครับ ดอกน้อยๆกำลังออก ดอกหนึ่ง พี่ครับดอกหนึ่ง นี่อีกแตกหนึ่งครับพี่น้อง เทิงๆนี่ เจอแล้วครับ ยังดอกน้อยอยู่ นี่ครับ ฮอยมัน ฮอยเขาเคลียร์ไว้ หมู่หนึ่งครับทุกคน ตอนนี้ฟ้าก็ฮ้องมาไกลแล้วครับ เดี๋ยวจะได้หาจักหน่อยก็จะกลับบ้านครับ มื้อนี้ว่างช้าเนาะครับ เลยมาหาช้า ที่จริงก็อยากพาพี่น้องมาเก็บซุมื้อซุมื้อแหละครับ แต่ก็บ่มีโอกาสได้มาเนาะ ไหนอะ หมดแล้วครับ หม่องนี้เดี๋ยวพาไปเก็บหม่องใหม่นะครับ นี่ครับดอกหนึ่ง นี่จะเป็นเห็ดเผาะหนังครับ นี่ครับดอกหนึ่ง มาพ้อหม่องหมานนะครับ แต่ว่ามีอุปสรรคนิดนึงครับ ฝนสิตก แต่ว่าก็ไกลอยู่ดอกครับ ไปหาจักคราวก่อนเนาะ พ้อเห็ดเผาะไอ้ บ่แม่น บ่แม่นเสย ครับ บรรยากาศฝนเริ่มจะใกล้จะตกแล้วครับพี่น้อง ฟ้าฮ้องแฮงๆ ครับ แต่ว่าเฮาก็มาพ้อเห็ดเผาะครับพี่น้อง แตกหนึ่งครับ แตกงามๆ นี่ครับ ว่าแม่นๆ ล่ะครับ แม่นอีหลีครับ ฟ้าเหลี่ยมครับ แล้วฝนก็ผ่านไปครับ บ่ตกซ้ำครับพี่น้อง ฮ้องอยู่ มาพ้อนี่ครับ นี่ อุ้ย นี่เฒ่าแล้วครับ ว่าเพิ่นออกแต่ว่าเฒ่า ผมก็บ่ฮู้กันว่าเป็นหยัง ย้อนหยัง นี่ครับดอกหนึ่ง อันนี้เป็นเห็ดเผาะฝ้ายนะครับ บางคนก็ว่ามัก บางคนก็บ่มักครับ เห็ดเผาะฝ้ายนี่เพิ่นจะ เขาเรียกอิหยังเกาะ จะบ่ค่อยนึบนับเท่าใดเท่าเห็ดเผาะหนังนะครับ มีปวกครับ ปวกออกมาหากินนำนาเนาะครับ นี่ครับ นี่ครับ อ้าว บ่แม่น นี่ครับ ไปเบิ่งอีกแตกหนึ่งแม่นบ่ครับนี่ แม่นมาแต่ไกลครับ น่าจะแม่นนะครับแตกนี้ แม่นอยู่ครับ ดินเริ่มแห้งครับทุกคน สองดอกครับ นี่ครับ แตกหนึ่ง นี่แม่นบ่ครับ บ่แม่น ได้เพิ่มมาดอกหนึ่งครับ นี่ครับมาพ้ออีกแตกหนึ่งครับพี่น้อง เบิ่งไกลๆครับ แตกสูงแล้วครับ ว่าเพิ่นออกแต่ดนเนาะ นี่ครับ แล้วก็มาพ้ออีกแตกหนึ่งครับนี่ แตกงามๆครับ นี่ครับ แตกเดียวครับ 6 ดอก พี่ครับ น้ำพ้ออีกครับ แตกยางงามนะครับ ผู้หลายอยู่ครับ เมื่อกี้เอากระตาไปไว้ครับ ที่จะพาไปเบิ่งครับพี่น้อง กลับบ้านไปแล้วรอบนึงครับ แล้วกลับมาใหม่ครับ ฝนฟ้าฮ้องนะครับ ฝนจะตกก็เลยหนีไปครับ ฝนทรงสิตกก็เลยหนีกลับบ้านเนาะ แล้วก็มาใหม่ครับ เดี๋ยวเราจะไปร่วมกันอยู่บ้านเนาะ ไปครับ แตกหนึ่ง ลักษณะแตกมันก็ชัดเจนนะครับ เพิ่นจะแตกผิดจากปกติไหมครับ ปกติของแตกทั่วไปในพื้นที่นะครับ ก็จะนูนขึ้นมานิดนึง มาพ้อแตกเห็ดครับ นี่ เหมือนกำลังแตกขึ้นใหม่ครับพี่น้อง แตกนิดเดียวครับ แตกลึกๆครับ นี่ล่ะ ดอกเดียวหรือ แตกแบบนี้ไหมครับ นี่ นี่ครับทุกคน แตกแบบนิดเดียวครับ ยังบ่ทันได้แตกแฮงครับ หัวนี่บ่แม่นครับ นี่เป็นฮากหญ้าหวาย เมื่อกี้นี่แม่นครับ ได้ดอกหนึ่ง นี่ครับ สี่ดอกครับทุกคน นี่ครับดอกหนึ่ง ดอกที่ห้า ดอกเล็กๆครับทุกคน อ่อนๆครับ นี่มีดอกหนึ่งครับพี่น้อง ตัวนี้ก็ได้หลายแล้วครับ ตำน้ำพริกได้ถ้วยหนึ่งนะครับทุกคน นี่ครับ ขาวๆทั้งนั้นเลย อ่อนๆนะครับ มีทั้งเห็ดเผาะหนัง เห็ดเผาะฝ้ายนะครับ ผสมกัน นี่ครับ อ่อนๆเลยครับ แล้วนี่ครับ พ้ออีกดอกหนึ่งครับนี่ ครับ ดอกหนึ่ง โอ้ นี่ครับ ดอกหนึ่ง นี่ครับ ดอกหนึ่ง แตกใหญ่เนาะนี่เนาะ นี่ครับ ได้หลายแล้วครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยนะครับ พามาหาเห็ดเผาะเนาะ มาหาหม่องเก่าครับพี่น้อง ที่เก่าที่เก็บมื้อนั้นครับ เก็บมื้อแรกอะ มันเก็บบ่เบิดครับ ดอกใหญ่มันเกิดใหม่ นี่คือผลงานที่สรุปที่เราได้มื้อนี้ครับพี่น้อง เป็นเห็ดเผาะหนังกับเห็ดเผาะฝ้ายครับ นี่เห็ดเผาะฝ้ายแล้วนี่ เห็ดเผาะปนอยู่ เห็ดเผาะฝ้ายแต่ว่าคือเห็ดเผาะหนัง ฝ้ายบ่ค่อยหลาย อาจจะเป็นเห็ดเผาะหนังครับพี่น้อง แต่ว่าก็มีฝ้ายครับปน เห็ดเผาะฝ้ายปกติมันจะมีฝ้ายหลายๆแหม แต่อันนี้คือยังขาวๆ ก็ยังเห็ดเผาะหนัง นี่ครับพี่น้อง มื้อนี้ครับ จะหลายเติบอยู่ครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามกำลังใจด้วยนะครับ